สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้วันที่ 5 นะคะธันวาคม 2566 นะคะ วันนี้นะคะลูกค้าก็ได้มาเยี่ยมชมที่ร้านเรานะคะ และตัดสินใจซื้อคันนี้นะคะ เป็นอีแต๋นตามสภาพนะคะ โครงอีแต๋นนะคะ เราก็นำยกรถยกนะคะ มาที่บ้านลูกค้านะคะ และลูกค้าก็ได้เอาเครื่องมาทดลองใส่เลยนะคะ เป็นเครื่อง 11 แรงคูโบต้า ET 110 นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะรถนะคะจะใช้ได้หรือไม่ได้นะคะ เราจะไม่ได้รับประกันอะไรเลยนะคะ คือลูกค้าไปดูคือคำว่าตามสภาพนะคะ ตามสภาพในราคาที่ถูกนะคะ เราก็จะไม่ได้รับประกันอะไรให้ลูกค้าเลยนะคะ เคสนี้นะคะ ลูกค้านะคะมาซื้อไป2คันแหละนะคะ จะเป็นตามสภาพทั้งหมดเลยนะคะ ก็ได้บอกต่อกันมานะคะ ทาง คนใกล้ชิดสนิทกันนะคะ เพื่อนบ้านนะเนาะก็ได้แนะนำกันมาซื้อนะคะ ก็มาก็ถูกใจคันนี้นะคะ ก็เอาเครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทดลองขับกันนะคะ นะคะ เอาเครื่องขึ้นทดลองขับนะคะคันนี้นะคะก่อนที่เราจะเอาเครื่องออกนะคะคันนี้นะ เรานะคะทดลองขับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือใช้งานได้เลยนะคะ แต่ ขายตามสภาพมานะคะเพราะรถจอดบางทีจอดหลายเดือนอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะมีการเบรกไม่ค่อยอยู่บ้างอะไรบ้างนะคะก็คือลูกค้าก็รับได้นะคะคือลูกค้าเขาก็ตั้งใจจะ เอามาเช็คทำเองอยู่แล้วเนาะแต่ทำไมพ่อค้ากับแม่ค้าต้องรอคะคือต้องสอนลูกค้าใส่พวกเรื่องเกียร์ก่อนนะคะ แล้วก็คอยแนะนำนะคะคอยแนะนำว่าวางเครื่องอะไรยังไงใส่สายพานเบอร์อะไร มอเล่วินเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ดูแล ถึงจะตามสภาพแต่เราก็ต้องดูแลกันอยู่ดีนะคะ <laughs> คันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะเป็นคอกสูงนะคะถึงแม้แต่จะดูสั้นไปหน่อยนะคะแต่ มันก็ได้ความสูงนะคะก็บรรทุกได้เยอะอยู่นะคะคันนี้เนาะเป็นแหนบ2ชั้นนะคะมีหลังคามาพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะทำสีนะคะเขาก็จะทำสีเช็คระบบอะไรของเขาใหม่เองนะคะเนาะคำว่าตามสภาพก็จะมาลักษณะนี้เลยนะคะลูกค้าเนาะท่านใดนะคะสนใจตามสภาพแบบนี้ก็ สอบถามเราเข้ามาได้เช่นกันนะคะราคามันก็จะซอฟลงนะคะแต่ถ้าทำเรียบร้อยแล้วมันก็จะไปอีกราคาหนึ่งนะคะเพราะเราต้องรับประกันให้ลูกค้าด้วยเนาะ ทำสีเช็คระบบทุกอย่างต้องใช้ได้นะคะถ้าราคาอีกราคาหนึ่งเนาะแต่คันนี้นะคะตามสภาพนะคะ ลูกค้าก็ประมาณนี้เลยนะคะก็คือมันก็จะมาลักษณะคือรถอยู่ยังไงก็คือซื้อมาอย่างนั้นน่ะนะคะเนาะ ค่ะคันนี้ลูกค้าได้ไปดูเองอะไรเองก็คือ ต้องการตามสภาพประมาณนี้เลยนะคะเนาะ คันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ การทดลองขับ นะคะ อันนี้นะคะ ขายมาตามสภาพนะคะ แต่มันก็ใช้ได้เลยเนาะ อันนี้คือจะสอนให้รู้ว่าเกียร์ใส่ยังไงนะคะ สวยๆเลย
ได้เลย
พาไปทดลองใส่เกียร์นะคะ ควันมันขึ้นหน้าท่อยังไม่ต่อลงล่างเนาะ ถ้าท่อต่อลงล่างแล้วจะโอเค อันเนี้ยเหรอ มีไหม นะคะ อันนี้เสียงมันก็จะดังหน่อยนะคะ ท่อยังไม่ได้ต่อลงล่างนะคะ ตัวนี้ขายมาตามสภาพนะคะส่วนเรื่องการปรับปรุงอะไรก็เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปจัดการ ทำเพิ่มเติมเอานะคะ อาจจะต้องเช็คเบรกนะคะ อาจจะต้องเช็คเบรกเพิ่มเติมนะคะ แต่ตัวนี้เกียร์โอเคแน่ใช้ได้แน่นอนนะคะ
มีลงตรงนี้
ขายมาตามสภาพนะคะ
อย่างเลยนะ ของเก่าไป เด็กไม่ค่อยอยู่
เบรกไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม
โอ้เกียร์ดีจัง
บางทีเบรกมันก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก บางทีก็อาจจะ
ยาอย่างเดียว
ใส่น้ำมันเบรกแล้วไล่เบรกใหม่
แรงอ่ะ
อันนี้ลูกค้าลองขับด้วยตัวเองนะคะ
ไว้ยังอัดไม่สุดแล้วน่ะ ใส่วินประมาณหน้าสาม ใส่วินหน้าสามนี่เลย
แล้วท่อเก่ามันมีไหมล่ะ อ๋อ
ท่อลงล่างไม่มี เอาอันเนี้ยไอ้ท่อกลมๆอะไรก็ได้
พอทำเสร็จปั๊บตั้งขายได้เลยเหมือนผมเลย
แต่งเอา
ดีไม่ได้ขายได้ถึง5-6 หมื่น เนี่ยตัวเนี้ย
ปรับปรุงเอาหน่อย
นี่เป็นคันลาก เดิมลากข้าวสัก5 ตันเลยเนี่ย
<laughs>
ขับได้เลย
คอกมันสูง
ใช้นี่แหละ
ต้องเข้าใจง่ายเพราะว่าเกียร์เนี่ยมันไม่มีหลุดมีเด้งอยู่แล้วแต่มันเป็นสลับเราความชำนาญของเราเฉย
เดี๋ยวก็คล่อง เดี๋ยวก็ด้าน
เกียร์คือไม่ให้หลุดไม่ให้เด้งคือใช้ได้ตัวนี้นะ ถือว่าได้ดีนะตัวนี้ผมบอกเลย
ลากเขาปลูกจากหาเนี่ยโอ้หารถเขายาก
ใส่วินหน้าสามเลย วินหน้าสี่ไม่ต้องใช้ใช้หน้าสาม
เยอะ
หน้าสี่ไม่หนักเพราะเครื่อง
บางทีถ้าวินมันไม่เข้ากันมันก็อืด
ไอตัวนี้ต้องเครื่อง114ใช้ได้
มันเร็วนะถ้าเวลาขี่บนถนนแล้วเร็วนะ
ต้องใส่วินหน้าสี่หรือหน้าสามนะ
ใส่ ให้เป็นวินหน้าสาม
อ๋อ
หน้าสี่มันก็หนักหน่อย
เออ
นะทดให้มันเร็วรอบไม่จัด บอกวิ่งก่อเลยตั้งขายยังขายได้เลยบอกขาย50,000ยังขายได้เลยอย่างเงี้ย พี่เบสอ่ะ ผมเห็นเอาปั๊บเลย เกียร์มันต้องทำความเข้าใจเดี๋ยวก็คล่อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกวาล์ว